มาดูเรื่องสลากออนไลน์กันบ้างนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ เป็นงวดแรกที่มีการขายสลากผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ปรากฏว่าขายดีเกินคาดครับ โควต้ารอบแรกที่ให้มาเนี่ยห้าล้านใบ เปิดขายกันมา สี่ วันเกือบหมดละ
ค่ะ
แต่บรรยากาศของคนที่เขาขายสลากแบบเดิมรายย่อยที่ต้องไปรอรับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ทำการไปรษณีย์วันนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ ผู้ค้าสลากก็ไปรับสลากที่ได้จากโควต้าที่ทำไว้กับกองสลากครับ นี่เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ก็มีคนทยอยไปรับนะครับ ที่ทำการไปรษณีย์จังหวัดเลย เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่ายอดรับสลากงวดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คนครับ ลดลงจากงวดที่แล้วประมาณ หกร้อย คน ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผู้ค้าเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ บางคนไม่ได้กดจองโควต้าผ่านแอปธนาคารหลังจากที่กองสลากเปิดขายผ่านแอปเป๋าตังตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ผู้ค้าสลากรายย่อยบางคนเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่ายอดขายงวดนี้จะเป็นยังไง เพราะเป็นงวดแรกที่มีการเปิดขายผ่านแอปเป๋าตัง ถ้าคนส่วนใหญ่หันไปซื้อกันแบบออนไลน์กันหมด ผู้ค้าเร่ในจังหวัดเลยกว่า หนึ่งหมื่น คนก็อาจจะต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักครับ
เป็นทางเลือกเนาะว่าเออถ้าได้แปดสิบบาทก็กดตรงนั้นแต่ถ้าคนเดินขายอาจมีค่าบริการอย่างกันแล้วแต่คุยกันไปเนาะผมก็บ่บ่เข้าใจหรอก
เออ แม่นอยู่แต่บัดนี้ถ้าเกิดเขากดเอากดเอาอย่างเดียวไอ้เฮ็ดซะได้เขาบ่มาซื้อเรา
ก็จำเป็นแล้วครับเพราะมันก็ต้องต้องต้องลุ้นเองอ่ะเพราะว่าถ้ามันขายบ่เบิดก็ต้องได้ลุ้นเอง
บ่แล้วงวดต่อไปเราก็ยังอีรับขายคือเก่าบ่
การรับคือเก่าครับเพราะว่าเราเราเราได้ตรงนี้เราก็ต้องเอาตรงนี้คือเก่าอยู่
อ๋อ
ว่า ถ้าบ่เฮ็ดตรงนี้ มันก็บ่มีรายได้เข้ามา
ครับ
ผู้ค้ารายย่อยมองว่าการเดินขายสลากนั้นอาจจะสู้ระบบออนไลน์ไม่ได้นะคะ เพราะว่ากว่าที่พวกเขาจะได้สลากเนี่ย ก็ผ่านไปวันที่ ห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ของเดือนแล้วนะคะ แต่ระบบออนไลน์เนี่ยขายได้เร็วกว่าพวกเขา สาม วัน จากการสำรวจตลาดนัดขายสลากกินแบ่งที่วังสะพุงค่ะ ที่เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสานก็พบว่ายังขายในราคาใบละ เก้าสิบ บาทนะคะ เลขชุด สอง ใบ สองร้อยยี่สิบ บาท ชุด ห้า ใบอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทค่ะ ทีนี้เรามาดูยอดขายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ตั้งแต่ สอง มิถุนายนมาจนถึงช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ สลากถูกซื้อไปแล้วเกือบ สี่ล้านแปดแสน ใบจากทั้งหมด ห้าล้านสองหมื่นเจ็ดพัน ใบนะคะ นับเอ่อขออภัยค่ะ ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น ใบนะคะ นับเป็นจำนวนผู้ซื้อสลากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน แต่ว่าเมื่อสักครู่ได้ตรวจสอบตัวเลขล่าสุดเมื่อเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ปรากฏว่ายอดซื้อเพิ่มขึ้นมานะคะว่าตอนนี้ขายเกือบ ห้า ล้านใบไปแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเหลืออยู่ประมาณ สองแสน ใบเท่านั้นค่ะ
มีความเห็นนะครับจากประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลครับนายลวรณแสงสนิทนะครับคาดว่าภายในวันนี้ครับสลาก ห้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น กว่าใบเนี่ย น่าจะขายหมด ส่วนกรณีที่มี เสียงสะท้อนมาครับตอนนี้มีคนขอให้ขยายจำนวนสลากว่าง่ายๆก็คือห้าล้านอาจจะไม่พอขอขยายไปมากกว่านี้ได้ไหม นายลวรณเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ขอประเมินก่อนครับว่าวิธีนี้จะแก้ปัญหาสลากแพงเกินราคาได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ผู้ค้ารายย่อยได้รับผลกระทบอย่างไรคาดว่าปลายเดือนนี้ก็จะมีการประชุมของคณะกรรมการกองสลากเพื่อพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งครับ